สวัสดีค่ะ ชื่อน้องนัทนะคะ นางสาวนิชพิมพ์บุญมากมาจากเครือข่ายพิพิธภัณฑ์เกษตรเฉลิมพระเกียรติ เป็นศูนย์การเรียนรู้พ่อหลวงของแผ่นดินจังหวัดสระแก้วนะคะ วันนี้จะนำสินค้า ผลิตภัณฑ์ที่อยู่ในสวนของเรา มาแปรรูป นั่นคือ หน่อไม้ที่มันเป็นส่วนที่มันยาวกว่าที่เราต้องการ คือส่วนที่เราคิดว่ามันแก่ แต่ว่าที่สวนคือจะมีการนำเอามาส่วนนั้นมาใช้ คือส่วนที่เป็นข้อ เวลาเราไปซื้อหน่อไม้ที่ตลาด ส่วนที่เราต้องการคือส่วนที่อ่อนประมาณเท่านี้ แต่ถ้าบางวันเรามีหน่อไม้ที่ยาว ทุกคนจะตัดหน่อไม้ส่วนนี้ทิ้ง แล้วก็เอาแต่ส่วนที่อ่อนไปทาน แต่ว่าวันนี้เราได้ประโยชน์ โดยการใช้ส่วนที่มันเป็นส่วนที่เป็นข้อ หน้าของหน่อไม้อ่อนกับหน้าของหน่อไม้แก่ เราจะสามารถเปรียบเทียบได้ มันเหมือนกับผิวของเด็กและก็ผิวของคนที่เริ่มโตจนสูงวัย ถ้าถ้าเป็นหน่อไม้ที่หน้าอ่อนๆ ผิวของเขาจะนิ่มละเอียด แต่ถ้าเป็นหน่อไม้ที่แก่คือมันจะเริ่ม สักๆมือหรือว่ามันขรุขระ เราเลือกพอเราเลือกได้ข้อที่ต้องการใช่ไหมคะ แล้วเราก็แช่ลงไปในน้ำ ตัวนี้คือน้ำเปล่าไม่มีส่วนผสมใดๆทั้งสิ้น แล้วเราก็เลือกข้อต่อไป คือความยาวของแต่ละข้อจะไม่เท่ากัน ใกล้ๆความอ่อนของตัวเนี้ย ข้อมันจะยาวขึ้น ถ้าเราแช่น้ำไว้หนึ่งคืน สีของหน่อไม้จะเริ่มเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆ จากสีเขียวตัวนี้เป็นสีตัวนี้ อันนี้คือเพิ่งทำเมื่อกี้นะคะ แล้วคืออันนี้คือแช่น้ำไว้แล้วหนึ่งคืน ส่วนถ้าเราแช่ไว้สองคืน สีของหน่อไม้ก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ มันไม่ได้มีสารฟอกเลยค่ะ มันเป็นการแช่น้ำ หลังจากนั้นเราค่อยมาทำขั้นตอนของการปอกเอาเปลือกนอกออก ซึ่งเปลือกนอกตรงนี้มันก็คือเปลือกสีเขียว ตัวนี้ค่ะ อันนี้อันนี้คือพอส่วนที่เราปอกทิ้งตัวนี้นะคะ แล้วทีนี้เรามาทำขั้นตอนของการสับ เราจะสับหรือว่าเราจะทำเป็นหั่นเป็นอย่างนี้ก็ได้ แต่ถ้าเราง่ายๆคือเราใช้วิธีการสับ แล้วมันจะนิ่ม แต่ถ้าเกิดว่าเราทำตั้งแต่ที่มันเป็นสดๆอ่ะ ตัวนั้นมันจะแข็งแล้วมันปอกยาก อันนี้อัตราส่วนของหน่อไม้คือประมาณหนึ่งกิโลกรัม เราจะใช้เกลือ เกลือตัวนี้ก็ประมาณสัก สองร้อยหรือว่าสามร้อยกรัม ที่บ้านใช้ดอกเกลือค่ะ ดอกเกลือหรือว่าใช่เป็นเม็ดใหญ่ๆอย่างเงี้ยค่ะ เราจะนำมาคลุก แต่ในระหว่างของการคลุกบางคนจะใช้วิธีการโดยที่แบบว่าขยำโดยที่ไม่เติมน้ำแต่สูตรของที่นัททำคือนัทจะมีการเติมน้ำลงไปก่อน หน่อไม้หนึ่งกิโลกับน้ำประมาณสักแบบครึ่งกิโลก็ได้ค่ะ เกลือนี่ประมาณสามร้อยกรัมค่ะ พอเราได้มาอย่างนี้นะคะ เราก็ทำการขยำแล้วก็ให้ให้ดอกเกลือน่ะมันคลุกเคล้า คือด้วยความที่มันเป็นเกลือเม็ดใหญ่ เราก็จะมีเวลาในการที่จะนวดแล้วก็ขยำเข้าไป คือไม่ต้องบีบต้องคั้นเข้ามากขนาดนั้น เพราะว่าเรามีการใส่น้ำลงไปแล้ว เราเพียงแค่ทำให้เกลือมันละลาย เราก็ขยำจะมาสักมันไม่มีเม็ดเกลือที่มัน สักๆมือเราแล้วอะค่ะ เราก็สามารถที่จะนำไปใส่ภาชนะได้ พออย่างนี้เสร็จน่ะเราลองชิมได้เลยค่ะว่าไอ้ตัวที่เราขยำตัวเนี้ยบางคนชอบเค็มเยอะ บางคนชอบเค็มน้อย ถ้าเราคิดว่ามันโอเคแล้ว เราก็ไปบรรจุใส่ภาชนะ ใดๆก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นกระปุกหรือเป็นไหเป็นขวดน้ำหรืออะไรอย่างเงี้ย อันนี้หนูจะหนูมาสาธิตให้ดูก็คือใช้เป็นตัวกระปุก อันนี้เวลาเราใส่หน่อไม้ไปเนี่ยเราก็กดหน่อไม้ลงไป น้ำที่เราทำการดองอ่ะจะต้องท่วม ถ้าเมื่อไหร่ที่น้ำในหน่อไม้ในถังที่เราดองอ่ะมันไม่ท่วม มันจะทำให้หน่อไม้เราดำ น้ำที่เราตรงเนี้ยคือน้ำที่เราคั้นน้ำเกลือเนี่ยเราเทลงไปในภาชนะที่เราดองนะคะ ให้มันท่วม มันอาจจะหมดหรือไม่หมดก็ไม่เป็นไรค่ะ ขอให้หน่อไม้มันท่วม ใช่ค่ะ ก็น้ำเกลือที่เราผสมไปเมื่อกี้แล้วที่เราชิมรสชาติไปแล้วว่ามันโอเคสำหรับ สำหรับตัวเราว่าเราจะทานภายในหนึ่งสัปดาห์ หรือว่าสองสัปดาห์อะไรอย่างเงี้ยคือเราสามารถที่จะควบคุม ถ้าเกิดว่าเรามีหน่อไม้ที่มันปริมาณเยอะ เราก็ใช้ถังใบใหญ่ได้ แต่ถ้าปริมาณเรามีน้อยๆหรือว่าเราต้องการเก็บไปกินคือหนึ่งครั้ง ฉันจะกินเท่านี้หรือว่าสองครั้งกินเท่านี้อะไรอย่างเงี้ย เราก็สามารถที่จะ ทำถังเล็กถังใหญ่ถังอะไรได้เลย